สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A เกี่ยวกับแว่นตาเปลี่ยนสีและแว่นตากันแดดแตกต่างกันอย่างไร การปกป้องดวงตาจากรังสี UV เป็นสิ่งจำเป็น ปัจจุบันมีเทคโนโลยีในการผลิตเลนส์แว่นตาที่สามารถเปลี่ยนสีเป็นแว่นกันแดดได้เลย โดยไม่ต้องซื้อแว่นใหม่ ก่อนอื่นเรามารู้จักการทำงานของเลนส์แว่นตาเปลี่ยนสีกันก่อนนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีหรือ photochromic lens ปกติจะเป็นเลนส์ใสตามค่าสายตา เมื่อเลนส์ถูกรังสี UV จากแสงแดด สีคาร์บอนที่อยู่ในเนื้อเลนส์จะถูกกระตุ้นให้มีสีเข้มขึ้น ตามความเข้มของแสง UV ทำให้ดูเหมือนแว่นกันแดด ปัจจุบันเลนส์ที่มีคุณภาพดีจะไวต่อแสง สามารถเปลี่ยนสีได้ภายในเวลาประมาณ 30 วินาที และกลับคืนเป็นเลนส์ใสในเวลาไม่นานค่ะ ข้อดีของแว่นตาเปลี่ยนสี 1. ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อแว่นกันแดดราคาแพง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย คุ้มค่าในการใช้แว่นเพียงอันเดียว สะดวกทั้งกิจกรรมกลางแจ้งและในอาคาร ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้น 2. แว่นตาเปลี่ยนสีช่วยปกป้องดวงตาจากรังสี UV ในขณะที่ออกกำลังกายหรือทำงานกลางแจ้ง เช่นเดียวกับแว่นกันแดด 3. ไม่ต้องพกแว่น2อัน ทำให้ไม่หลงลืมแว่นกันแดดที่อาจสูญหายง่ายหรือแตกหัก ขณะทิ้งไว้เมื่อไม่ได้สวมใส่ นี่ก็เป็นฟังก์ชันการทำงานและข้อดีของแว่นตาเปลี่ยนสีค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงแว่นตากันแดดกันบ้างนะคะ ข้อดีของแว่นกันแดดข้อที่ 1 แว่นตากันแดดทำงานในสถานการณ์ที่แว่นเปลี่ยนสีไม่ทำงาน เช่นเมื่อขับรถ เนื่องจากกระจกรถมีฟิล์มกรองแสง ทำให้เลนส์เปลี่ยนสีไม่ทำงาน 2. แว่นตากันแดดบางรุ่นมีโพลาไรซ์ที่มีคุณภาพจะให้แสงสะท้อนน้อยกว่า และให้ความสบายตามากกว่าค่ะ 3. แว่นเปลี่ยนสีจะสีเข้มน้อยกว่าแว่นกันแดด ความเข้มของเลนส์เปลี่ยนสีจะขึ้นอยู่กับรังสี UV บางครั้งถึงแม้แดดจ้า รังสี UV ไม่มาก ถูกกรองออกจากชั้นบรรยากาศ ความเข้มของแว่นเปลี่ยนสีจึงไม่เสถียรเหมือนแว่นกันแดด และนี่ก็เป็นความแตกต่างและข้อดีระหว่างแว่นตาเปลี่ยนสีและแว่นกันแดดนะคะ หากอยากให้เราตอบคำถาม Q&A เกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถสอบถามได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-218419 หรือ inbox มาทางเพจร้านแว่นตา Diamond Optic ได้เลยค่ะ แล้วพบกันกับคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ